คนที่เขาโดนคดี 112 ในขณะนี้เนี่ยอาจจะได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเหมือนกับคุณทักษิณนะ
อืม
ถ้าเกิดใครเขาจะว่าพรรคก้าวไกลจับมือคุณทักษิณก็คงพูดยากลำบากว่ามันไม่ใช่
อืม
เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณทักษิณก็อยากจะเป็นเจ้า เขตบังคลาเทศอินเดียอะไรพวกนี้
ครับ
มันถึงต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องของการจัดการกับไอ้พวกการค้าของเถื่อน
อืม
การค้าอาวุธเถื่อนการค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันพ้นอาณาเขตเรามันอาจจะไปเป็นอาณาเขตคนอื่น
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดไปอยู่ในทะเลหลวงจริงเนี่ยนะคนนั้นล่อคนนี้ไล่เนี่ยเดี๋ยวสักพักมันต้องเข้าทะเลอาณาเขตใครสักคนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องช่วยกันแบบนั้นนะมันเหมือนเวลาที่สมมุติว่างูเข้าบ้าน
อืม อืม
หนูเข้าบ้านเนี่ยเราก็อาจจะอยู่ดีไล่จับมันเลยก็ไม่ได้ก็ต้องล้อมมันไล่มันไปซ้ายไล่มันไปขวาจนกระทั่งท้ายสุดมันมาติดกับปั๊บอย่างนั้นนะ
อ่า
มันก็ต้องช่วยกันครับท่าน
อ่า โอ้กฎหมายเนี่ยนี่เจ๋งเลยเพราะพยานได้มาโดยไม่ถูกเนี่ยมันก็จะยุ่งโอ้ยปวดหัวกันใหญ่เมืองไทยนี่มันอะไรกันนักหนามันเกิดอะไรตอนนี้ขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยครับอาจารย์โอ้ย
ครับ เมื่อสักครู่คุณแอนว่าไงนะครับลืมคำถามหรือยัง
ใช่
กรณีของคุณทักษิณเกี่ยวกับเรื่อง 112 อะค่ะ เมื่อคุณทักษิณต้องเผชิญชะตากรรมนี้แล้วเนี่ย เป็นไปได้ไหมคะว่ากระบวนการนิรโทษกรรมจากเดิมเนี่ยที่อาจจะไม่รวม 112 คราวนี้ก็อาจจะมีการรวม 112 ไปด้วย และคนที่เขาโดนคดี 112 ในขณะนี้เนี่ยอาจจะได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเหมือนกับคุณทักษิณนะคะ
ผมว่าในแง่ของการประกันตัวเนี่ยนะครับมันยังมีข้อแตกต่างกันอยู่ แล้วก็กูรูกฎหมายของทางฝั่งเพื่อไทยอาจจะเป็นกูรูส่วนตัวของคุณเศรษฐาคุณทักษิณอะไรด้วยนะครับ
ครับ
ก็พูดค่อนข้างชัดนะครับว่าความผิดแบบนี้ครั้งแรกเนี่ย เขาก็ให้ประกันตัวกันทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูครับว่าท่านอื่นมันคือครั้งแรกหรือเปล่า หลายๆท่านเนี่ยนะครับแม้กระทั่งท่านต้องขออภัยที่ท่านเสียชีวิตไปเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่ได้รับการประกันตัวไปครั้งหนึ่งสองครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ได้รับอยู่หลายครั้งอยู่การถูกถอนประกันหรือว่าการดำเนินการอะไรเนี่ยมันต้องไปดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่าก็ต้องประมวลในสิ่งเหล่านั้นมา ว่าถ้าเกิดหลายๆท่านเนี่ยได้รับไปหลายครั้ง
อืม
ไม่ใช่ครั้งแรก อันนี้จะเอามาพ่วงกันแบบของคุณทักษิณก็ไม่ได้เพราะคุณทักษิณตอนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกถูกไหมครับในเรื่องคดี 112ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แปลว่าพอคุณทักษิณได้ทุกๆคนก็ต้องได้ตาม
ครับ ครับ อืม
แต่ผมว่าถ้าเกิดเอาไปลุกลามแบบจะขอนิรโทษด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเอาของคุณทักษิณไปพ่วงด้วยผมว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นกรณีที่มีกันเป็นร้อยๆที่ว่ากันนะครับผมว่าจะไม่ได้ไปด้วย
อืม
ถ้าคุณทักษิณไปพ่วงกับเขาเนี่ยเขาจะเสียกันไปหมดก็ไม่รู้ว่าผมก็ฝากหลายครั้งแล้วฝากถึงพรรคก้าวไกลว่าถ้าพรรคก้าวไกลไม่ได้มีนอกมีในกับคุณทักษิณจริง
ครับ
พรรคก้าวไกลก็ต้องแยกเรื่องของตัวเองกับเรื่องของคุณทักษิณออกจากกัน
อืม
แต่ถ้าพรรคก้าวไกลยอมให้เอาเรื่องของคุณทักษิณไปผนวกก็คงคิดเป็นอื่นไปไม่ได้เหมือนท่านวรรณวิทย์ถามตั้งแต่แรกว่า
ครับ
ก็มาเลเซียอินโดเขาว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะไปว่าเขาได้ไหมไม่ได้หรอกก็เหมือนกัน
อา อืม
ถ้าเกิดใครเขาจะว่าพรรคก้าวไกลจับมือคุณทักษิณ ก็คงพูดยากลำบากว่ามันไม่ใช่
อืม
มีคนบอกผมง่ายๆอย่างนี้ครับ นั่นวรรณวิทย์คุณแอน
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า ถ้าพลพรรคก้าวไกลรวมทั้งคณะก้าวหน้าจะมีคุณธนาธรดร.ปิยบุตรคุณพนิกาหรืออะไรใครต่อใครที่ในแนวทางนี้เนี่ยนะครับ ที่จะล้มเจ้าเนี่ยท่านะครับท่าขีดเส้นใต้ท่า
อืม
เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณทักษิณก็อยากจะเป็นเจ้าครับ
<laughs>
อ
เออื
ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดจับมือกันจริงเนี่ยนะครับมันก็จะแสดงออกมากรรมเป็นเครื่องส่อเจตนาเพราะฉะนั้น
ม
อืม
ถ้าคุณไม่แยก112ของคุณในส่วนของทีมพรรคพลพรรคก้าวไกลแล้วคุณมาพ่วงกับคุณทักษิณมันก็มองเป็นอื่นไม่ได้ครับ
อืม
อืม ที่
หรือปล่อยให้คุณทักษิณเอาไปพ่วงกับคุณมันเหมือนสมมุตินะว่า ผมแล่นเรือมาปื๊ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วท่านมนวิทย์เอาเรือมาเกี่ยวเรือผมปุ๊บ แล้วผมก็ขับไปเฉยเลยอ่ะ
อืม
แล้วผมก็อ้าวไม่รู้เลยว่าท่านมนวิทย์เอาเรือมาเกี่ยวกับเรือผมแปลว่าอะไร
อืม
ท่านมนวิทย์ขับรถยนต์มาหรือแล้วเป็นรถกระบะแล้วก็ชะลอชะลอแล้วผมก็กระโดดขึ้นหลังรถกระบะแล้วผมก็ไป
อา
<chuckles>
ใช่ไหมครับแล้วผมก็ถือยาไว้ในมือแล้วผมก็กระโดดลงหลังรถแล้วผมก็เอาไปส่ง
เออ เออ
แล้วผมก็ส่งเสร็จนะผมก็วิ่งตามรถแล้วผมก็กระโดดขึ้นท่านมนวิทย์บอกไม่รู้เรื่องเลยมันขึ้นขึ้นลงลงตอนไหนมันเป็นอย่างนั้นได้ครับ
เออ <laughs>
ฉันใดก็ฉันนั้นนะไอ้มาตรา112ของคุณทักษิณนะถ้าก้าวไกลยอมให้พ่วงก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหมือนกรณีเรือหรือกรณีรถนะครับ
เออ
แต่ของอย่างนี้มันยอมหรือไม่ยอมได้ด้วยเหรอคะก็คือถือว่าเป็นผู้ที่ต้องคดี112เหมือนกันไหมอะคะจะแยกเอาเฉพาะคุณทักษิณออกมาได้ด้วยเหรอคะ
ก็ ถ้าเกิดบอกว่าเกิดในเหตุของการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยครับ
อ
แล้วบอกว่ามีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง
ืม
คุณก็แจงเลยสิครับถ้าเกิดพรรคก้าวไกลซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะครับว่า
อืม
ครับ
มันเป็นมูลเหตุจูงใจทางการเมืองอะไรที่เขายกมาน่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณคิดว่าจะเป็นแบบนั้นคุณก็แจงเหตุผลของคุณแล้วคุณก็จะเห็นเองว่าของคุณทักษิณมันไม่เข้า
อืม
เพราะว่าคุณทักษิณเองเขาก็พยายามพูดอยู่ทุกวันว่าเขาถูกยัดข้อหาเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยคสช.คนที่ตั้งเรื่องมาก็ถูกแต่งตั้งอัยการถูกแต่งตั้งโดยคสช.พยายามที่จะให้ไปยึดโยงกับเรื่องของทางการเมือง
จริงๆแค่นี้ก็ต่างแล้วครับเพราะว่า
อืม
ผมก็ยังไม่ได้ยินบรรดา พลพรรคในฝั่งของก้าวไกลนะครับเขาบอกเขาถูกยัดข้อหานะครับ
อืม
เขาแค่บอกว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์
อืม
อืม
เขาแสดงความคิดเห็นเขาไม่ได้พูดนะว่าเขาถูกยัดข้อหา
อืม
เขาแค่บอกว่ามาตรา112ไม่เป็นธรรมมาตรา112ไม่ถูกต้องอะไรก็ว่าไปเรื่อยอ่ะแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาถูกยัดข้อหาถูกไหมครับ
อืม ใช่ครับ
เขาอาจจะบอกว่าเขาได้รับการพิจารณาที่ไม่เป็นธรรมแต่เขาไม่ได้บอกเขาถูกยัดข้อหาเพราะฉะนั้นเขาก็ต่างกับคุณทักษิณละ
ครับ อืม อืม
อืม
แล้วใครมันจะไปคือถ้าคุณทักษิณไม่ได้พูดถ้าเป็น
ค่ะ
AI จริงถ้าเป็นการตัดต่อจริงเนี่ยนะครับ ก็ ไปสืบพยานแล้วก็อาจจะส่งพิสูจน์หลักฐาน
อืม
นะครับ ว่ามันมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง มันมีการตัดต่อจริง มันใช้ AI จริง และต้องนึกคิดอย่างนี้นะณวันนั้นนะครับ วันนั้นเทคโนโลยีไอ้แบบประเภทที่คนจะชอบมาพูดกันว่า โอ้ ดูในอินเทอร์เน็ตไม่รู้เลยว่าตกลงโจไบเดนพูดเองเปล่า
อืม
ยังไม่รู้กันเลยว่าตกลงใครเป็นใครแล้วจนกระทั่ง
อืม
มีผู้ใหญ่มาคุยกับผมบอกว่าโอ้ยเจดอีกหน่อยนะ ไอ้โลกออนไลน์ประชุมกันแบบ ทางจอเนี่ย มันต้องจบแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าใครมันจะไปรู้ว่าใครประชุมกับใคร
อืม
มันอาจจะเอาใครก็ไม่รู้มา แล้วมันอาจจะเอา ไอ้รูปเหมือนเอามาใส่ เอาไอ้คนนั้นมา เอาไอ้คนนี้ใส่ ตกลงใครก็เลยไม่รู้เลยเว้ยว่าตกลงประชุมอยู่กับใคร ต้องเจอหน้ากันเท่านั้นถึงจะเชื่อ ท่านบอกว่าเขาว่ากันว่าระวังนะดีไม่ดีนะ
<laughs>
คนรู้จักกับ คนที่บ้านเราเนี่ย แล้วเขาก็เอารูปของคนที่บ้านเรามา แล้วก็เอาไปทำเป็นโฮโลแกรม
อ่า
ถูกไหมครับ แล้วก็
ครับ
ทำพิมพ์เสียง ปรากฏว่าโทรมา
เออ
พี่คะ หนูเนี่ยช้อปปิ้งเงินขาด พี่ส่งเงินมาให้หนูหน่อยค่ะ ส่งเงินไปให้เลย นี่ไม่ใช่ call center นะครับ นี่ยิ่งกว่า call center อีกนะครับ
เออใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มีแล้ว
ถ้าเป็นแบบนั้น คุณแพทองธารเธอก็ต้องพิสูจน์ คุณทักษิณก็ต้องพิสูจน์นะครับว่ามันใช่หรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย
อืม
มันพูดเองเนี่ยใครจะไปยัดคำพูดเข้าไปในปากได้
อืม
นึกออกไหมครับว่า
ค่ะ
ใช่
คุณแอนท่านบรรณวิทย์สมมุตินะครับเขาบังคับว่า
ใช่ครับ
ถ้าคุณทักษิณเนี่ยถูกจับอยู่จริงนะครับ แล้วก็เอาปืนจ่อหัว ทักษิณมึงพูด
เออ
ทักษิณมึงกินสิ่งนี้เข้าไป
เออ
ทักษิณมึงด่าพ่อไอเออย่างเงี้ย
เออเออ
ถ้ามีปืนจ่อที่หัวเลยนะครับ
เออ
อาจจะเป็นไปได้นะ
เออ
แต่ถ้าคุณนั่งแบบสถานที่ของคุณสบายๆแล้วคุณพูดออกมาเนี่ย
อืมอืม
เขาไปข่มขู่คุกคามคุณอย่างนั้นได้เหรอ
อืม
แต่ถ้าเขายัดข้อหาคุณจริงคุณก็พิสูจน์ดีว่าคุณถูกยัดข้อหา
อืม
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 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันผมถึงได้บอกเนี่ยเกมนี้มันเกมเล่นยาว
โอ
อ้ืม
นะครับ
ครับ
โรคภูมิแพ้เนี่ยก็คือหมอปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าตีไพ่ทิ้งเลย แล้วผักก้านตองเนี่ยช่วยได้ไหมคะ
โรคภูมิแพ้หมอตีไปทิ้งแล้วว่าหมอไม่รับรักษาไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรผักก้านตองเนี่ยมันไปปรับสมดุลในร่างกายถ้าสมดุลเนี่ยมันก็ไม่เป็น
ค่ะ